ให้หัวกูเป็นหินศิลาแลงให้หนังกูเป็นกำแพงเจ็ดชั้น มั่นหรือก็มั่นคง มั่นหรือก็มั่นคง ทรงสวาหะ
อืม
มะอะอุอุอะมะ
มั่นหรือก็มั่นคงนะ
ทรงสวาหะมะอะอุอุอะมะ
มาอุอะไรนะ
มะอะอุอุอะมะ เดี๋ยวลองทวนดูนะ โอมกูจะเสกข้าวกิน ให้ลิ้นกูเป็นทองแดง ให้หัวกูเป็นหินศิลาแลงให้หนังกูเป็นกำแพงเจ็ดชั้นมั่นหรือก็มั่นคงทรงสวาหะมะอะอุอุอะมะ อาหารที่เราไปกินน่ะมือหนึ่งก็ต้องจับจานข้าวไว้จะเป็นจานข้าวหรือจานก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ยคือไม่ต้องไปพนมมือนะถ้าเองพนมมือนะโอมกูจะเสกข้าวกินให้ลิ้นกูเป็นทองแดงให้หัวกูเป็นหินศิลาแลงให้หนังกูเป็นกำแพงเจ็ดชั้นมั่นหรือก็มั่นคงทรงสวาหะพอเองลืมตามองไปโต๊ะข้างๆเขามองเองเป็นตาเดียวเลยเขานึกว่ามึงติงตอง ให้จับไว้เฉยๆแล้วถ้าเกิดมันเป็นข้าวแล้วก็ตักพริกอ่ะแล้วอะไรอย่างน้ำปลาเนี่ยมาใส่ก็ทำท่าคุกอ่ะแต่ว่าไว้ในใจโอมกูจะเสกข้าวกินว่าจนจบ ไม่มีใครรู้เสร็จแล้วก็เป่าลงไป มะอาอุอามะคือจบแล้วก็พ่วงใช้ได้เลยข้าวที่เราเสกใครจะกินก็ได้ดีซะอีกมันไม่มีโทษไม่มีภัยแต่ถ้ากินไปแล้วเนี่ยมันก็จะคงกระพันแต่ถ้าเราทุกครั้งเรากินข้าวเนี่ยจะเป็นที่บ้านหรือที่ร้านอาหารเราเสกกินเนี่ยถ้าต่อไปภายหน้ามีเมียมีลูกอ่ะลูกคนนั้นออกมาถ้าเป็นผู้ชายน่ะจะเป็นไข่ทองแดง เป็นอย่างนั้นจริงๆโคตรมันเหนียวเลยเหนียวยันลูกเลยอ่ะ เนี่ยเสกข้าวกินเนี่ยคือของทุกอย่างที่เข้าปากเสกหมด ถ้าจะกินข้าวเสร็จมันมีน้ำจะข้าวมาก็เป็นน้ำโอมกูจะเสกน้ำกินทุกอย่างท่องจนจบแล้วก็เป่าลงไป ถ้าจะกินขนมอย่างขนมครกอ่ะมันมีชื่อเรียกโอมกูจะเสกขนมครกกินหมายความว่าจับแล้วว่าในใจหรือถ้ามันเป็นทั้งเนี่ยก็จับอันนึงเนี่ยแล้วพูดว่าในใจก็เสกได้หมดเลย หรือจะเสกอันเดียวก็ได้ถ้าเป็นขนมครกคือหมายความว่าเสกหมด ถ้าจะกินอ้อยก็โอมกูจะเสกอ้อยกิน ของทุกอย่างถ้ามันมีชื่อในเรียกเนี่ยเสกได้หมดเลย เสกได้หมดท็อฟฟี่ก็เสกได้จะของกินโอมกูจะเสกท็อฟฟี่กินหมากฝรั่งจะเสกก็ได้โอมกูจะเสกหมากฝรั่งกินคือท่องให้จบบทแล้วก็เป่าพุงแล้วก็กินเข้าไป ทุกอย่างเสกหมดมีอย่างเดียวไม่เสกก็ได้โอมกูจะเสกหมากฝรั่งกินคือท่องให้จบบทแล้วก็เป่าพุงแล้วก็กินเข้าไป ทุกอย่างเสกหมดมีอย่างเดียวไม่ต้องเสกตรงนี้ฮะ นั่นนะงับได้เลยไม่ต้องไปเสก แล้วคาถาอันเนี้ยถ้าอยู่ตรงเนี้ยอนุญาตให้ใช้นะ ถ้าจะถ่ายให้คือต้องเป็นสายเลือดพี่เราน้องเรากับเพื่อนฝูงนี่ให้ไม่ได้นะ จำไว้เลยนะอย่าให้ถ้าให้เนี่ยความขลังเราท่องได้แต่ขลังไปอยู่กับเขา มาอยู่ตรงไหนเดี๋ยวไปหาเองแล้วตัดเอาเองแล้วกันเอา เดี๋ยวก่อนก็ได้จับไว้หาประสิทธิสังฆังประสิทธิมหาประสิทธิอันนี้ฉันให้ไปใช้นะเอาให้ไปใช้ปกปักรักษาคุ้มครองป้องกันตัวให้จะถ่ายให้คือเฉพาะสายเลือด นั่นแหละเอาไปล่อกัน ถ้าไม่ใช่สายเลือดอย่าไปให้ เป็นเพื่อนซีก็ให้ไม่ได้ แต่ถ้าเขาอยากได้ให้โทรมาหาฉันถ้าฉันอนุญาตโอเค ไม่ต้องห่วง มีอย่างเดียวไม่ต้องเสก